เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off นโยบายใกล้บ้านใกล้ใจ พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นายรณกรเผ่าวิจารณ์ นายอำเภอเมืองนครสวรรค์ นายจตุรวิทย์นิโรธนรัตน์ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ นายแพทย์จักราวุฒิจุฑาสงฆ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ และแพทย์หญิงรจนาขอนทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เข้าร่วม ณ โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อำเภอเมืองนครสวรรค์ ทั้งนี้รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข มีแนวคิดในการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ ประสานกับการทำงานดูแลประชาชนที่บ้านและชุมชน เพิ่มความครอบคลุมให้ได้รับบริการต่อเนื่อง ลดการเดินทาง ลดความแออัดของโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ให้ทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว สาม คน เพื่อมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนให้ใกล้ชิดกับประชาชนมากยิ่งขึ้น ส่วนการนำไปใช้ในพื้นที่ เช่นการดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส และผู้มีโรคเรื้อรัง โดยจะใช้นวัตกรรมอย่างแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อมาช่วยในการสื่อสารและติดตามอาการของผู้ป่วย สำหรับองค์ประกอบในหน้าที่ของ สาม หมอประกอบด้วย หนึ่ง หมอประจำบ้าน คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ทำหน้าที่เยี่ยมบ้าน ให้คำแนะนำ คัดกรอง ติดตามและดูแลผู้ป่วย สอง หมอสาธารณสุข คือบุคลากรในสถานบริการปฐมภูมิ ทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต คลินิกหมอครอบครัว ศูนย์บริการสาธารณสุข ครอบคลุมบุคลากรทุกสาขาวิชาชีพ ทั้งพยาบาล เภสัชกร นักสาธารณสุขชุมชน และวิชาชีพอื่นๆ ทำหน้าที่ให้การดูแลและส่งเสริมสุขภาพ ประสานงานระหว่างหมอคนที่หนึ่งและหมอคนที่สาม ทำหน้าที่คัดกรอง เพื่อระบุสาเหตุ ยืนยันความผิดปกติ และส่ง